รองเท้าคู่โปรดของฉันมาถึงแล้ว หนึ่งในรองเท้าสตรีแบรนด์เอาท์ดอร์ที่ขายดีสุดปีนี้ ให้ความรู้สึกนุ่มนวลราวกับเมฆเมื่อสวมใส่ มีสไตล์และไม่มีข้อบกพร่องใดๆ ซับในแคชเมียร์ เอ็น อุณหภูมิลบ สามสิบ องศาก็เอาอยู่ ดีไซน์ยอดนิยมที่ผู้หญิงทุกคนต้องมี ทำให้คุณดูสูงกว่าเดิม ห้า เซนติเมตร รองเท้าบูทคู่นี้มีซิป สวมใส่และถอดได้ง่ายและมีสไตล์ ออกแบบตามหลักศิลศาสตร์และบรรเทาความเหนื่อยล้า แม้ช็อปทั้งวันก็ไม่เมื่อยเท้า ทำจากผ้ากันน้ำกันลมและอบอุ่น การออกแบบป้องกันการชนกันช่วยปกป้องเท้า พื้นรองเท้ากันลื่นจากน้ำและหิมะ สามารถสวมใส่ได้ทุกวัยและทุกที่ คุณไม่จำเป็นต้องซื้อมันเอง เราจะจัดส่งโดยตรงจากโรงงานของแบรนด์ ถ้าชอบคลิกลิงก์เพื่อซื้อโดยเร็ว เพราะสินค้ามีจำนวนจำกัด